เทิงดำเทิงแหล่เดี๋ยวนี้ใครแน่เศร้าแหล่ตองทางนั้นก็สวยดีทางนี้สวย
เอฟซีช่องกระแสสตอรี่และ เอฟซีน้องต้าวหยองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่
เสียทีแต่หี
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกซื้อเลขแล้วค่ะ
พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาอัปเดตอาการป่วยของน้องต้าวหยองพร้อมอัปเดต
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซื้อเลขแล้วค่ะ
คิวงานของระเบียบวาทะศิลป์นะคะพ่อเอ๊ะก็ได้โพสต์ไว้อยู่ในเอ๊ะพักดีระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ โรงพยาบาลปิยเวชพระรามเก้า ดังนี้ วันนี้คุณหมอให้นอนให้ยาต่ออีกหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากในคอเกิดมีหนองจากอาการไอและอักเสบ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ห่วงใยคอยส่งกำลังใจให้ลูกตลอดเวลา ขอบคุณของฝากเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นที่หลังเวทีไปฝากพ่อมา และที่นำมาฝากไว้ที่โรงพยาบาล ขอบคุณแม่ติ๋วที่คอยประสานงานเรื่องความอำนวยความสะดวก ทุกอย่างให้กับพ่อและครอบครัวขอบคุณมากนะครับ และทางช่องกระแสสตอรี่ก็ขออวยพรให้น้องต้าวหยองหายไวๆนะครับ แม่ๆรออยู่ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
โดนเจอกันเทียหนึ่งโดนโดนเจอกันเทียหนึ่งโตกตะลึงมาสวยแค่นั้นแท้แต่ก่อนเพิ่งดำเพิ่งแหล่เดี๋ยวนี้ใครแน่เศร้าแหล่ตองทางนั้นก็สวยดีทางนี้สวยดีเสียทีแต่
แล้วค่ะ หนูเลิกซื้อเลขแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกซื้อเลขแล้วค่ะ
เชื่อบ่ล่ะ
อ๋ออันเหรอคะ เลขคิดซื้อใหม่แล้วค่ะขับรถผ่านยามใดใจน้องยาน เพราะมีเหตุการณ์รถลำตะคองตำน้องแก็บตาย แค่แวะจอดลงเหี่ยวลืมเดียวกว่าตายรถของไอายตำอยู่เขียนตะเคียนใจ น้องเป็นสาว ลูกยังบ่ทันได้ลูกยังบ่ทันได้ทอน น้องเป็นสาวไว้อ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมือแรงวันวานจะมีชายใดให้แน่ต้องการ จะมีชายใดให้แน่ต้องการ
เออไป
เชิญน้องนอนนั้นน้องมาทอนอีไม้